โอ้ชอ อาร์ พี จี ยิงทำลายบังเกอร์ข้าศึกโช โช ข้าศึกถูกทำลายแล้ว เย้ ผมว่าอาการแกเริ่มหนักขึ้นไปทุกวันแล้วว่ะ เอาก็มันปืนของเล่นก็ต้องเอามาเล่นสิครับอ๋อ M เจ็ดสิบเก้า ของเล่น body พลาสติก กระสุนก็เป็นโฟมแบบนี้เนาะใช้อย่างนี้เหรอหักลำแล้วก็ใส่ลูกแบบนี้ แล้วก็ยิงอย่างนี้เหรอ แบบนั้นแหละครับ ส่วนอันนี้ก็ อาร์ พี จี ของเล่น body พลาสติกเหมือนกัน กระสุนพลาสติก ใส่ลูกแบบนี้ แล้วก็ยิง มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ ตอนนี้ในคลังแสงเราพร้อมแล้ว ผมว่าจะชวนพี่เล็กไปลุยบ้านพี่ตู่อยู่ครับ อ้าว เฮ้ย ไม่หารด้วยนะเว้ย เช็ดรอยนิ้วมือออกให้ผมด้วย ไปละ เอาก็เผื่อเขามาตีโค้งกลับลำอีกเนาะ